บรรยากาศการเดินเข้าแถวหน้าเสาธงนะครับ ของนักเรียนวันนี้เป็นนักเรียนกลุ่ม กลุ่ม A นะครับ เมื่อวานกลุ่ม B วันนี้เป็นวันอังคารนะครับ เช้าวันอังคารที่ สี่ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ทุกวันอังคารเราจะใส่ชุดขาวนะครับ ชุดปฏิบัติธรรมนะครับ นักเรียนจะทำกิจกรรมหน้าเสาธงนะครับ เสร็จแล้วก็จะนั่งสมาธิเดินจงกรมนะครับ ฝึกจิตใจนะครับ ฝึกการทำสมาธินะครับ ทุกวันอังคารนะครับ อันนี้นักเรียนจะมาครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราแบ่งเป็นกลุ่ม A กลุ่ม B นะครับ ตอนนี้จะมาครึ่งหนึ่งนะครับ นักเรียนก็จะทยอยเข้าแถวตามจุดนะครับ เว้นระยะห่างนะครับ เว้นระยะห่างตามช่องที่กำหนดให้นะครับหน้าเสาธงตอนเช้านะครับ วันอังคารนะครับวันนี้จะมีการซ้อมกิจกรรมไหว้ครูด้วยนะครับ ตอนเช้านะครับ
วันนี้ฝนจะตกนิดนึงไม่เป็นไรนะลูกเนาะ เออ แต่ว่าถ้ามันแดงครูก็จะให้เข้าทันทีนะครับ ถ้ามันแดงเพราะว่าจะได้ถ้าไม่งั้นเราก็จะไม่มีเวลาที่จะได้ซ้อมไหว้ครูกันนะครับ อ่าทั้งหมดแถวตรง
ดัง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  สมกับไหว้ครูหน่อย อย่าบอกนะว่าไม่ได้ คุณครูเขาแจกใบตั้งแต่นานแล้ว
ให้บทสวด
เออบทสวดเป็น อาทิตย์แล้วนะครับ ดัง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 